สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปลาวเฉพาะกิจเร่งด่วนเนาะ ตัวเด่นก็คือเก้ากับหกตัวกันตัวรองก็คือสองกับห้านะคะ เก้าก็รูดเก้าหกก็รูดหกเนาะสองก็มีตัวปะไว้เนาะ สองศูนย์สองหนึ่งสองสองสองสามสองห้าสองหกสองเก้า ห้าก็ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าเนาะ สามตัวก็ห้าหกเก้าห้าหกศูนย์แปดหกศูนย์สามหกเก้าหกห้าหนึ่งสองสองห้า หกหกหนึ่งสองห้าหก รูดสองก็รูดหกเด้อ ตัวเต็ง ตัวรองก็คือเก้าเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อเมื่อคืนของเราก็เข้าอยู่เด้อขอเฮงเฮงเฮงรวยรวยปังปังถูกสามตัวตรงๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะ เราไม่ค่อยมีเวลาเลยเพื่อนๆเลยช่วงนี้งานเยอะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนค่ะ